มีปัญหาในการเลี่ยมพระใช่ไหมครับ ปัญหาการเลี่ยมพระแก้ไขได้ง่ายๆ เตารีด ช่วยแก้ไขปัญหาได้ ไปชมกัน สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำ เทคนิค เล็กๆน้อยๆเป็นเทคนิคที่ท่านสมาชิกสอบถามมา ว่าเวลาเจอชิ้นงานใหญ่ๆ ชิ้นงานยาวๆ แบบนี้ เวลาใช้ครีม ลนไฟแล้วจะเกิดปัญหา คือพลาสติก พลาสติกจะ งอ แล้วทำให้เวลาลน มันจะร้อนไม่ทั่วถึง ผมมีเทคนิคแก้ไข มาแนะนำอย่างนี้ก็คือ ได้แบบนี้มาแล้วใช่ไหมครับ เตรียม เตรียมบล็อก และเตรียม กระจกที่จะมากด โอเค กระดาษออกก่อนนะ นี่มาดู แต่อันนี้แล้วล้างก่อน ล้างแล้วก็เช็ดให้แห้ง ทีนี้ จะลนไฟด้วยตะเกียงเหรอ คงไม่ได้ครับ ผมมีตัวช่วยครับ ตัวช่วยคือ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
เตารีดครับ เตารีดของแม่บ้านนี่แหละจะโดนตีหัวไหม เตารีดของแม่บ้านยืมมาแป๊บหนึ่งมาทำคลิป เดี๋ยวทำอย่างไรชมครับ แบบนี้แล้ว เอาพลาสติกวางเลย แล้วรอให้พลาสติกร้อนนะครับ อาจจะใช้เวลาสักนิดนึง แต่ว่า มันร้อนทั่วถึงแน่นอนครับ อ่า เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง อ่า พอพลาสติกอ่อนตัวแล้ว ให้เรานำออกมาครับ แล้ววางครับ วางที่บล็อกเนี่ยฮะ เสร็จแล้ว กดเลยครับ ทำไมถึงใช้เตารีด เตารีดมันจะให้ความร้อนทั่วถึงครับ แต่ถ้าเป็น ตะเกียง เวลาเราจับ พลาสติกแล้วมันจะงอ ข้อเสียของการใช้เตารีดก็คือว่ามันจะเปลืองไฟครับ เราเลือกใช้แค่บางโอกาสนะครับ นะฮะ รอจนอ่อนตัวนะ เอ นี่ครับ ผลงาน เห็นไหม นี่เป็นเทคนิคบ้านๆที่ผมมาแนะนำ เอาไปใช้กัน ด้วยการใช้ตัวช่วยเตารีดครับ อุปกรณ์ในบ้านที่สามารถช่วยให้งานเลี่ยมพระง่ายขึ้น เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาฝากกัน ลองนำไปใช้กันดูครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งไว้ มีคลิปใหม่ๆแจ้งเตือนแน่นอน เลี่ยมเป็นเห็นรายได้ครับผม
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
หาในการเลี่ยมพระใช่ไหมครับ เตารีดช่วยท่านได้ ทำอย่างไรมาชมกันปัญหาในการเลี่ยมพระใช่ไหมครับ การเลี่ยมพระจะเป็นเรื่องง่าย เตารีดช่วยท่านได้ ทำอย่างไรมาชมกันครับ ปัญหาในการเลี่ยมพระใช่ไหมครับ เรื่องพระ ปัญหาในการเลี่ยมพระใช่ไหมครับปัญหาการเลี่ยมพระจะแก้ไขได้ง่ายๆเตารีดช่วยท่านได้อย่างไรมาชมกันครับ เจอปัญหาในการเลี่ยมพระใช่ไหม เตารีดช่วยท่านได้ มาชมกัน มันต้องใช้เวลาหน่อยย่างมันย่างปลาหมึก เอาปลาหมึกไหม ย่างปลาหมึกเหมือนย่างปลาหมึกครับ มันร้อนทั่วแผ่น โอ้ยโอ้ย ของของ ให้เป็น